ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผม Noi Modify ไมล์ดิจิตอลนะครับ ผมจะมารีวิวสวิตช์ GSX นะครับ ตัว GSX-1000 นะครับ ตัวเลียนแบบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ แปลงใส่ LS นะครับ LS Beat-110 นะครับโอเค มา test ดูครับเปิดสวิตช์แจ ตัวนี้ต้องสตาร์ทรถก่อนนะครับ ถึงจะมีไฟนะครับ เปิดปิดไฟหน้านะครับโอเค มันจะมีพาร์ทขอทางแล้วก็สวิตช์ไฟสูงก็ดันขึ้นออกไป แล้วก็พาร์ทเนี่ยกดขอทางแล้วก็เปิดไฟหน้า ปิดไฟหน้าไฟพาหมาก แล้วก็นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่นะครับโอเคเดี๋ยวเรามา test ดูครับ เป็นไงบ้าง หลังจากที่แปลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟหน้านะครับ เปิดไฟหน้ากดตัวนี้นะครับ ปั๊บ อันนี้อยู่ตำแหน่งไฟต่ำนะครับพาร์ทขอทางเห็นไหม ไฟสูง พาร์ทขอทาง ปิดไฟหน้า นี่ ดันไฟสูงขึ้นเห็นปะ ไฟสูง พาร์ทขอทางไฟสูง ปิดไฟสูง เปิดไฟสูง พาร์ท ไฟพามา นี่ครับ ไฟพาหมากกดใช้ได้เลยนะครับปิดไฟพาหมากเห็นไหม ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายทำงานนะครับ ปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวขวาทำงานนะครับ โอเค แต่ โอเคใช้ได้ครับ นี่ครับ เปิดปิดไฟหน้า พาร์ทขอทาง โอ้ไฟโคตรสว่างครับ เปิดไฟหน้า โอเค ก็ประมาณนี้ครับสนใจติดต่อที่ Noi Modify ไมล์ดิจิตอลนะครับเบอร์โทรผม 0810341127 ครับ Facebook Noi Serpico ครับโอเคขอบคุณครับ